สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เรามากันในเว็บไซต์ playok นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะเล่นอะไรที่มันแบบ เราไม่เคยเล่นกันดูมากนะกับอย่างม้าโยงซ้ายปกติคุณจะเห็นผมเล่นแต่ม้าโยงขานะไม่ค่อยเห็นผมเล่นม้าโยงซ้ายเท่าไหร่นะ
ใช้ศัพท์ยากยาก
แต่วันนี้นะ เป็นฤกษ์งามยามดีนะลองอะไรมั่วๆผมอาจจะเดินขัดใจสายเมนม้าซ้ายอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยกันนะคือผมไม่ใช่เมนม้าซ้ายไง แต่วันนี้เรา ลองดูเฉยๆ ลองงานเนี่ยเผื่อว่ามันอาจจะ work ก็ได้หรือมันอาจจะไม่ work เราก็ไม่รู้ อ้าว จังหวะนี้หมากฝ่ายขาวเดินอะไรมาไม่รู้ครับนี่ไงเจอยกม้าจับครับ ผมว่านะคือถ้าเดินม้าซ้ายกับม้าขวาแล้วแบบมาเล่นชนกันอย่างเงี้ยต้องระวังรูปอะไรแบบนี้แต่ว่า ฝ่ายตรงข้ามเขาก็แบบยังไงไม่รู้อะเขาไม่ได้สนใจอะไรผมเลยอะงั้นผมโยกม้าไปอีกตัวแล้วกันนะ พี่จะทำยังไงเอางี้อะ พี่จะเดินเบี้ยกินไหม หรือว่าพี่จะเดินเม็ดมาผูกอ๋อพี่ไล่ม้าก่อนโอเคลุกไปทีนึงเขาจะต้องขยับไปไหนไม่รู้ผมว่าผมเดินแบบพวก AI ด้วยลุกไปอย่างนี้ด้วย แทงเบี้ยนะครับเนี่ย AI มันชอบเดินเงี้ยผมก็เลยเลียนแบบมันบ้างเผื่อมันอาจจะ work อะหรือมันอาจจะไม่ work ก็ไม่รู้มาแนวมั่วนะตั้งแต่ต้นเกม อ้าวพี่ไม่เอาเบี้ย2ตัวนี้แล้วเนี่ยกินครับ ถอยโคนครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะเดิน ในส่วนของ โคนตรงๆแล้วกันนะ โคนตรงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าม้าตัดโคนผมอะมันก็เห็นไหมม้าแลกเรือม้าแลกอะไรวะไม่ใช่ม้าแลกเรือ ม้าแลกโคนมันก็ไม่ค่อยดีกับสุขภาพ ตัวหมากในกระดานเขา ตบเรือไหม ตบเรือ ไม่ตบไม่ตบไปเฮ้ย งั้นผมเดินโคนไปไล่หมาเขาแล้วกันครับ เดินเบี้ยไล่หมาครับได้ไหมครับเนี่ย <laughs> เดินเบี้ยไล่หมาไปแล้วกันครับ โอ้โหมัน มาแปลกๆว่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะกิน เรือผมอะเฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วคือถ้าพี่จะกินเรือผมง่ายๆอย่างนี้เกือบไปแล้วคือผมเกือบเดินเม็ดมาหน้าขุนจริงๆนะเนี่ย ผมมองไม่เห็นเว้ยผมกะว่าเดินมาเดินเบี้ยไล่ม้ายังไงเขาต้องถอยไปด้านล่างคือไม่กล้าห้าวขึ้นบนหรอกโอกาสม้าตายสูง เป็นว่าเขาห้าวว่ะ ห้าวเจียดประหลัดบอกประหลัดที่ลาออกยังลาออกมาบอกว่าห้าวเจียด อยู่ที่ว่าผมจะใช้เบี้ยกินหรือว่าจะใช้ม้ากินผมเอาม้ากินดีกว่ามั้ยชัวร์ๆเอาเบี้ยกินผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเบี้ยมันก็ต้องไปตายในอนาคตผมไม่รู้ผมเดินผิดเดินถูกก็ไม่รู้จังหวะเนี้ยคืออย่างที่บอกผมไม่ใช่เมนม้าซ้าย อ่ะทีนี้ผมจะได้เดินขุนนะดิขุนผมเนี่ยคงแบบสั่นละลิกละลีแล้วว่า เดินกูเถอะเดินฉันเถอะ ได้ไหมเนี่ยเขาเดินโคนไล่หมาใช่ไหมเดี๋ยวผมถอยม้าลงโอเคได้ เม็ดกินครับ เสียบตรงนี้ใช่ไหม คือคำตอบของพี่หรือเปล่าไม่ใช่ เขาถอยลงมาแล้ว ตำแหน่งนี้ work ว่าวะ น่าจะได้ผมดูเหลี่ยมการเดินม้าแล้วมันลายการเดินม้ามันต้องเดินลงมาด้านล่าง แต่จะไปเดินไปตรงไหนต่อแค่นั้นแหละ มากองกันด้วยด้านขวามือแล้ว ให้ตายเถอะ มันอยู่ในจุดที่ฉันไม่รู้จะเดินอะไรแล้วอ่ะโหจะเดินเรือมาตีมอีก มา รุนแรงวะ เขามารุนแรงนะเนี่ย เล่นกันเบาๆก็ได้นะหมากรุกไทยเลยเล่นกันรุนแรงเกินผมลังเลอยู่ผมจะตีเบี้ยริมดีไหมหรือผมจะตีเบี้ยตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งคอควายเนี่ย ให้เขากินสักตัวหมากผมเยอะ หรือว่าเราต้องผูกผมดูแววแล้วอาจจะต้องผูกเขาจะ ไซคิกโคนเข้ามาอีกตัวหนึ่ง
ไม่ได้แดกกูหรอก
ต้องยอมจ่ายเบี้ยเขาตัวนึงผมไม่รู้นะเดินถูกเดินผิดไม่รู้ตรงเนี้ย ผมแบบอ่านแบบไวด้วย ก็มาอย่างเดียวเลยว่าเฮ้ย โอ้พี่ไม่ทำอย่างอื่นเลยพี่จะลุยอย่างเดียวเลยอ่ะ กดครับผมรู้สึกว่าผมเห็น เรือเขาเป็นปัญหาด้านหลังผมต้องกดไว้ก่อน ยังไงต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามก็ลุ้นผมเองก็ลุ้นเนี่ยผมโคตรลุ้นเลย ว่าเขาจะเดินอะไรเวลาก็เหลือพอๆกันด้วยนะมันเป็นเกมที่แบบ เวลาใช้พอๆกันใกล้ๆกันแล้วก็ หมากมันค่อนข้างสูสีคู่คี่ไงไม่รู้ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ ค่อนข้างมีอะไรให้ผมได้ลุ้นตลอดเวลา อ้าวเดินเรือขึ้นมาหนึ่งตำแหน่ง ซ้อนเรือก็ยังเดินได้เอาจริงๆผมว่าซ้อนเรือก็เดินได้ คือ ตอนนี้สิ่งที่เขาพยายามจะทำคือเขาจะเอาโคนมาผูก กินเข้าไปก่อนถ้ากินไปก่อนก็จะใช้เรือกินเราใช้มาลุกโคนตรงนี้ขาดอยู่ไม่ได้ปะเว้นเสร็จแต่ว่าจะเดินโคนตรงๆม้าฟรีโอ้ยมันลงล็อกไปหมดเลยเว้ยล็อกฝ่ายตรงข้าม
ทำไมถึงกลับตาลปัตรแบบนี้นะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าซ้อนเรืออาจจะได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าซ้อนจริงเข้าโคนมาผูกผมว่าเข้าโคนผูกไม่ได้ผมเอาม้ากินโคนแล้วผมกิน2ตรงนี้ไงผมว่าจะชนะนะ ผมมองอะไร ไปเรื่อย ผมกลัวอะไรตอนนี้เพราะไม่น่ามีอะไรกลัวนะหมากมันเท่ากันไหมเฮ้ยเนี่ยเขาเดินตามแผนแล้วเนี่ย ผมบอกแล้วนี่ไงกินก่อน เขาตรงตามแผนเป๊ะเลยเนี่ย พี่บ้านใดเนี่ยบ้านกกอกวะเนี่ย กินนี่ไงเห็นปะ ผมว่าแล้วเนี่ยมันชนะกันตรงนี้แหละดี ได้เปรียบได้เปรียบ ได้เปรียบต้องนิดนึงนะ <laughs> ค่อนข้างดีใจคือเกมมันตึงมากเลยเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้ไงคือเรือเขามาล้วงแล้วอะ ผมโคตรกลัวเลยเว้ย เรือมาล้วงขนาดนี้คือคุณต้องกลัวได้แล้วนะถ้าแบบเป็นนักหมากรุกอะ แต่ตำแหน่งนี้นะผมว่า เขาจะเดินม้ามาล้วงเบี้ยผมแหละ ต้องผูกนะผมว่าใช่ไหม จะต้องผูกเบี้ยไปก่อน คือถ้าเขาเดินม้ามาจริงอ่ะเราก็เดินม้าขึ้นมาผูกไง ถูกปะ มันก็ไม่มีอะไรเว้ยมันม้าเราอ่ะจับเบี้ยก็ด้วย จริงๆผมว่าเดินตำแหน่งนี้น่าจะดีแล้ว เดินผูกเบี้ยไปในตัว อ่ะยังไงต่อครับพี่ เอ้าพี่เดินม้ากินเบี้ยไม่ได้นะนี่น่าจะเมาหมัดละ
ไม่รู้ด้วยแล้ว
มันก็เกิดขึ้นได้คุณผู้ชมเวลาเราเล่นหมากรุกตึงๆแล้วมัน แบบ เหมือนว่าเราคิด step 1 2 3 4แล้วเราไปเดิน step 3เลย เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละผมเองก็เป็นบ่อย ถ้าเดินกับ AI <laughs> เป็นโคตรบ่อย
A few moments later.
โอ้โหนิ่งเงียบเลยเจอดอกนี้เข้าไป ถือเป็นเกมที่ดีนะครับเกมนี้เป็นเกมที่เป็นเกมแบบแนว มั่วๆดี <laughs> เป็นเกมแบบแนวใช้แบบสมอง คือทุกทีเดินอาจจะใช้ล็อกนะ คือฝ่ายตรงข้ามเขาออกไปแล้วอ่ะคือเขาน่าจะ AFK ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือการกินม้าตรงนี้มันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาหยุดเดินไปเลยเว้ย เขาชื่อเขาลางๆแล้วแสดงว่าเขาออกไปนะเขาอาจจะปล่อยให้ผมรออีกประมาณ4 นาทีกว่านะครับ คุณเชื่อผมไหม นี่ผมกำลังเจอคนมาเกรียนผมอยู่เนี่ยการ AFK แบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับมันทำให้แบบสังคมหมากรุกอ่ะมันดูไม่น่าเล่นนะครับ คือเท่าที่ผมไปถามอะทุกคนก็จะเจออะไรประมาณนี้เหตุการณ์ประมาณนี้ เจอด่าผมว่าอาจจะน้อยนะแต่ว่าเจอคน คือแพ้ก็กดยอมไปดิมันก็จบใช่ไหมอันนี้มันปล่อยมานั่งรอผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเว้ย แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสนะนั่งรอก็นั่งรอก็ไม่มีอะไรก็แค่นั่งรอ อีก3 นาทีกว่าเองนะครับ ค่อยว่ากันใหม่ แต่เกมนี้ผมว่านั่งดูเกมไปกันดีกว่าออกไปแล้ว
เออกะแล้วเชียว
เนี่ยแถวๆเนี้ยแม่งน่ากลัวมากเลยตอนที่เขาแบบ เดินเรือลงมาเนี่ยผมเองก็หลอนๆผมว่า คือถ้าผมมัวไปผูกเบี้ยเนี่ยสมมุติผมมัวไปผูกเบี้ยเขาจะเดินโคนลงมาอีกตัวหนึ่งแล้วเขาจะปั๊มลุก แล้วเรือเขาจะเข้ามา2ลำเลยเว้ย ผมก็เลยออกอุบายว่าแบบ มาตีกันทางนี้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็บ้าจี้เดินเม็ดหลบจริงๆเดินโคนเข้ามาผมว่าก็ดูรุนแรงดีนะ ผมยังไงผมก็โดนตีอยู่แล้วเนี่ยพอเขาไปมัวเสียเวลาตรงนี้เนี่ยผมก็เริ่มแบบขยับขยายตัว เนี่ยจุดพีคจริงๆคือตรงเนี้ย เอาม้ากินแล้วก็กิน2อันนี้คือจุดพีคจริงๆเนี่ยแล้วก็ม้าผูกแล้วก็เขาก็เดิน <laughs> อะไรมาไม่รู้นะอีก8วินะชนะแล้ว โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน
ผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ร้าน Toy to Rich ศูนย์จำหน่ายบอร์ดเกม สื่อการสอนหมากกระดาน นึกถึงบอร์ดเกม นึกถึง Toy to Rich จำหน่ายครบจบในที่เดียว